นี่นะ เลขสิบแปดบวกนะ เตือนแล้วนะ คำหยาบบานเลยนะ ต่ำกว่าสิบแปดไม่มีผู้ใหญ่ดูปิดเลยนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ห้าห้าห้า สนับสนุนหน่อย Wristband วี อาร์ โซ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ห้าห้าห้า รายการที่จะนำไอเดียตลก ห้า ไอเดียจากผู้เข้าแข่งขัน ห้า คนตัดสินด้วยกรรมการ ห้า ท่านเพื่อชิงเงินรางวัล ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีนั่นก็คือ
The New VRZO Wristband สายรัดข้อมือสื่อรัดเข้าไหมหายใจก็เฮ้อเธอเออเหอซื้อเลย ติดต่อสั่งซื้อจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี อาร์ โซ ดอท ที วี หรือโทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก หก สอง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง
กติกาการแข่งขันมีดังนี้ เราจะคัดเลือกคำถามหรือมุกตลกตามโจทย์ที่ตั้งให้ ห้า คำถามจากในแฟนเพจ ห้าห้าห้า เพื่อนำมาแข่งขันกันภายในรายการ หลังจากนั้นนำมาโชว์ทีละหนึ่งมุก เพื่อให้คณะกรรมการของเราให้คะแนนว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ โดยจะนับคะแนนจากจำนวนเงิน VRZO ที่คณะกรรมการทั้ง ห้า ท่านให้ในแต่ละมุก กรรมการแต่ละคนจะมีเงิน VRZO คนละ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น VRZO ต่อหนึ่งคำถาม แปลว่าในหนึ่งคำถามจะมีคะแนนเต็มที่ ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่น VRZO คำถามของผู้เข้าแข่งขันท่านใดได้รับเงิน VRZO มากที่สุดก็รับไปเลยเงินรางวัล ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท โดยเกณฑ์การให้คะแนนจะมาจากอารมณ์ของกรรมการทั้ง ห้า ท่านล้วนๆ ไม่มีเกณฑ์มาตรฐานตายตัวใดๆทั้งสิ้น และนี่ก็คือโฉมหน้าของคณะกรรมการทั้ง ห้า ท่าน จิออร์จิโอ ดอนคาปิโอเน่ เจ้าพ่อมาเฟียอิตาลีหน้าจีน ซอทิมมังกรไฟทองแห่งทะเลอันดามัน เสียเคหนวดแมวหมาตายควายตะลึง การันโกไฟฟิฟตี้ไฟเซน เสียจอบที่สามแห่งปาร์คเอ็นเตอร์ไพรส์
ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติเข้าประจำที่ได้เลยครับ
วันนี้อากาศดีจริงๆเบย
โอ้ยกระโปรงมึงเนี่ย
จะยาวไปถึงเชียงใหม่ไง
อะไรนะคุณมีปัญหากับกระโปรงฉันมากเลย
เก็บไว้บ้างเดี๋ยวเก้าอี้มันดึงหลุด
กระโปรงฉันทอได้ทองแท้นะ
ฮะทำไมมันสีแดง
ทองแดงไง
ทองแดงคือใช้ทองแดงแท้อย่างนี้เนี่ยไปต่อไฟนี่วิ่งปี๊ดเลย
อ๋อ
มอเตอร์นี่พันนิดเดียวนะ
แข่งกับผมป่ะ
ไม่มี
โอ้โหแข่งอะไรนะคะทามิยา
อ๋อ
นะกลับมาอีกแล้วเสียเค
โอเค
เรียกให้เต็มครับ
การันโกเสียจับปะปะก็
ซอทีม
อ่ะ
อยู่ยงคงกระพันวันนี้
วันนี้ใครจะเป็นคนเปิดคำถาม
ผมเองประเทศอะไรบนโลกใบนี้ที่เส้นตื้นที่สุด
ประเทศไทยเนี่ยแหละ
อืมทำไม
ผมก็เห็นเล่นอะไรผมก็ฮาหมดอ่ะ
ผิด
เส้นตื้นซื่นเต้น
โอ้ย
เฮ้ยลึกไปครับลึกไป
นี่ใคร
ตื้นเต้น
ฮ่องกง
ทำไมครับ
ไม่รู้ เดาเอา
แล้วตรรกะที่มึงคิดเมื่อกี้ล่ะพอรู้ไหม
ต้องผ่านหมดเฉยด้วยวะ
สารละละละเช็ค
ประเทศถามนั้นนั้นนั้นเช็ค
เช็คคือจะเช็คอย่างเดียวอ่ะคุณเคนรู้ไหมครับ
แต่นั้นนั้นนั้นสี่
ไม่รู้หรอกว่ากูไม่ถูกแน่นอน
คำตอบที่ถูกต้องนะครับประเทศฮาวาย
ทำไมครับ
ฮาวาย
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 มันเป็นเกาะ
เป็นเกาะในอเมริกา
เป็นเออ
เอาเหรอ
เออ
เอาเหรอ
เอาเอาให้เอาไปเรียนใหม่
หมีอะไรทำตัวซ่าซ่า
หมีโคก
เฮ้ยเกือบเกือบถูกแน่นอนเป็นหมีแฟนต้าเว้ย
แต่เมื่อกี้นี้
เป็นคำถามว่า
เอาเฉลยดิ
หมีโคล่า
ไอ้ผิดได้ไงวะ
นี่มึงก๊อปคำตอบกูไปแปลงแล้วมึงกัดถูกอีกเหรอแม่งเฮี้ยกว่าฮาวายกูอีก
วัวอะไรสวัสดีตอนเช้า
วัวโคล่า
วัวมอร์นิ่ง
ก็เกือบ
เฮ้ยเกือบด้วย
เฮ้ยเอ้าเกือบเว้ยมีเกือบว่ะ
เฮ้ยเกือบ
วัว
โอไฮโอโกชัยซิมัส
มึงเอาตังค์ไปเรียนญี่ปุ่นปะ
เอาค่าเทอมเอา
วัวเค
ไม่ใช่ครับ
อ่ะยอมยอม
เออเกือบถูกกันหมดแหละมันคือวัวไม่ขยับครับ
อ่ะ
วัวไม่ขยับก็คือมองมอมันไม่ขยับมันก็นิ่งไง morning ก็แปลว่าสวัสดีตอนเช้าไง
มึงลืมกูดมึงจะสวัสดีได้ไงมึงเอาเงินกูมาเลยตอนนั้นกูว่า
ต้องต้องพามันไปอยู่โซนนิ่งแล้ว จริงๆแล้วไปนิ่งตรงนู้นไปไกลๆเลย
กูว่าเข้าช่วงไข่รวยเหอะ
ใครรวย
ใครรวย
ไข่รวย
เอาเดี๋ยวเข้าสู่ช่วงใครรวยกันครับว่าวันนี้จะเป็นใครที่เรามาแนะนำกันว่าใครที่จะรวย
สนับสนุนหน่อย Wristband วี อาร์ โซ
โย่
โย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 
ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่วงใครรวยวันนี้เราอาจจะเด้งกันนิดหน่อยนะเพราะว่าถือเป็นการออกกำลังกายไป
ใช่ ใช่
ถึงตัวนะอ้าววันนี้เราจะมาพูดถึงคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะนั่นก็คือคุณแซมวอลตันนั่นเองครับผม
เซมว้าวจัด
คุณแซมวอลตันเนี่ยก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจห้างค้าปลีกห้างครับ
พวกน่องสะโพกอะไรไม่ขายขายแต่ปีก
ไม่ เป็นเจ้าของร้านธุรกิจค้าปลีกรายใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาเลย
เอ๊ะ
รู้จักร้านวอลมาร์ทไหม
หัวหมาก
หัวหมากไปทำหาเลยหรอร้านวอลมาร์ทเนี่ยก็คือแบบว่า
เป็นมินิมาร์ทขายไอติมวอลวอลมาร์ท
อ่า tie-in tie-in โอ้ยเหนื่อย
อ๋อ
<laughs> จุดเด่นของร้านวอลมาร์ทนะครับก็คือขายถูกสินค้าเนี่ยก็คือมีคุณภาพและอีกอย่างก็คือถ้าลูกค้าเนี่ยไม่พอใจสินค้าเนี่ยก็สามารถเอาสินค้ามาคืนได้เลยเป็นจุดขายที่แบบว่าแตกต่างจากห้างสรรพสินค้าในในยุคนั้น
ขายแบบนี้ไม่น่ารวย น่าจะเจ๊งนะ
เออก็คือเขาแตกต่างไง
อ๋อแตกต่าง
อ่ะพอหลังจากนั้นก็เลยประสบความสำเร็จก็ทำให้ เขาเนี่ยถูกจัดอันดับว่าเป็นเศรษฐีที่รวยที่สุดเนี่ยติดต่อกันหลายสมัยเลยอ่าแล้ววันนี้ผมก็รวบรวมวิธีการใช้ชีวิตของคุณแซมวอลตันเนี่ยให้ฟังกันคร่าวๆสักห้าข้อนะครับข้อที่หนึ่งครับนั่นก็คือ commitment
Comic
ไม่ใช่การ์ตูนนะครับ commitment ก็คือการที่เราต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับอะไรสักอย่างที่เราทำ
อ๋อเป็นนักซูโม่ด้วย
อ่า ย้อนบอลจน ข้อที่สองครับ sharing ก็คือการแบ่งปันนั่นเองสมมติว่าเราประสบความสำเร็จแล้ว
อ่าเราก็ไปแนะนำให้เขาเล่นแชร์
แล้วก็ก็มาเฟียกันไงล่ะสมมติว่ามึงยังเป็นเด็กล้างจานอยู่อ่าแล้วแบบไงทำไงกับเราดีกว่าเดี๋ยวเราให้เป็นเด็กรับรถเป็นไง
sharing อ่า อืม มันดีกว่าตรงไหน
sharing
ถ้าเกิดรักรถอะผมถนัด
ไอ้ขี้ขโมยข้อที่สามก็คือ motivation ครับก็คือการสร้างแรงบันดาลใจนั่นเองการที่เราจะประสบความสำเร็จหรืออะไรก็ตามเราควรมีแรงบันดาลใจในการ
อืม อ๋อก็เป็นศิลปินเหรอ
ทำไมอ่ะ
อ๋อผมเป็นศิลปินนะ เปลี่ยนใหม่เถอะไม่หา
ข้อสี่ครับนั่นก็คือ listening ก็คือการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย
listen ก็คือการฟังแบบนิ่งๆ listen นิ่งแล้วก็
ไหนลองยิด listening อ่ะ นิ่งนิ่ง
พอเถอะ
ข้อห้าครับ exceed expectation นั่นก็คือการทำให้เกินความคาดหมายของผู้อื่นเหมือนกับว่าใช้ใจอ่ะใช้ใจซื้อสมมติว่าเฮ้ยคุณทำงานนี้ให้หน่อยแล้วดันทำออกมาเกินที่เขาตั้งใจไว้เงี้ย
อ๋อ
ลูกค้าก็จะได้อะไรดีๆจากเรา
อ๋อผมก็ทำมาวันก่อนพี่ตอนแรกกะว่าจะปล้นที่เดียวผมปล้นแม่งทั้งเมือง
ทำอะไร เพื่อความสบายใจของผู้อื่น
ใช่เดี๋ยวธนาคารอื่นๆก็อิจฉาเอ้ยทำไมมันโดนปล้นที่เดียววะอะไรเงี้ย
จับแม่งเถอะครับ <laughs> ทิ้งคำคมจากผู้ชายคนนี้ครับแซมวอลตันไว้นิดหนึ่งครับนั่นก็คือ high expectation are the key to everything ความคาดหวังที่สูงเนี่ยจะนำไปสู่ความสำเร็จครับผม งอ ยอด
อืม
อืม
พี่เก็บด้วยนะ
ฮะ
คำแม่งคมในบาดเท้า เอาไปเก็บด้วย
สนับสนุนหน่อย Wristband วี อาร์ โซ
เอาละครับหากคณะกรรมการทุกท่านพร้อมแล้วขอเริ่มการแข่งขันณ บัดนี้ คำถามแรกจากคุณวราวุฒิมณีสุวรรณถามว่า ฉีดสเปรย์หอมปรับอากาศที่จุดใดกลิ่นถึงจะหอมไปทั่วห้อง
จุดเลี้ยว
จุดหรู
จุดกู
ไอพวกคำผวน
จุดกิ๋มเดี๋ยวตีด้วยปากเลย
เดี๋ยวอันนั้นน่ะมันจุดอยู่แล้ว
ไม่รู้ตามเข้าไปปากมันพูดไปเอง
ผมผมยาวหน่อย
อืม
ว่ามาเบื่อภาพไม่เดียไม่เห็นก็ไม่เห็นภาพจะฟังระวังแล้วฟังให้เข้าใจจุดแล้วก็เปิดใจจุดจุดเราไม่มา
เดี๋ยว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 มึงจะตอบอะไรมึงเกรงใจฟิล์มหน่อย ฟิล์มไม่พอ
รักแล้วเลยจุดจุดจุดรักแท้เลยจุดจุดจุดยาวไหม
มึงตอบอะไรของมึงเนี่ย
ตกลงตอบอะไรเนี่ย
อยากฮิปฮอปไงแค่นั้นแหละ
ว่ามึงไปปล้นกับไอ้ไอ้อะไรลูกน้องมึง
กำลังดำกำลังดำ
ฝากไปซื้อกันดั้มด้วย
ให้กันดั้มอีกตัวเผื่อขาไม่พอ
เฮ้ย
คำตอบที่ถูกต้องของฉีดสเปรย์หอมปรับอากาศที่จุดใดกลิ่นถึงจะหอมไปทั่วห้องคือ ฉีดตรงจมูก
คัด
อยากจะพูดเหมือนกันแต่เมื่อกี้ไม่อยากไม่กล้าทำ
ตั้งแต่ทำรายการนี้มานะจะยี่สิบคำถามแล้ว
ยังไม่มีคำถามไหนที่มันเงียบขนาดนี้
แม่งคือนิ่งที่สุดเสียงแอร์มันชัดเจน
นี่แหละรักที่โตเต็มใจ ไม่ให้จริงนะ
ที่จมูกมันจะหอม
ไม่ให้จริง
เฮ้ยกูให้ไปได้ไหมอยากเห็น
อย่า
อยากเห็นคนเก็บตังค์
อย่า อ่ะผมซื้อผมซื้อทั้งกองอย่าให้
อย่าเอาเลย
เขาบอกว่าเทปนี้น่ารักนะ
เหรอ
เทปนี้น่ารักเหรอ
เหรอ
อ่ะไหนเรียกเรียกมาดูตัว
มามามา
เรียกมาดูตัว
เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออใจเย็น เจอก่อนเดี๋ยวค่อยให้
เออ
หน้าตาเป็นไงวะเนี่ยน่าจะสาสวยน่าโอ้ย
มองเห็น
คืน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 แม้แต่
ใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลยอ่ะกลับไปได้ละ
นี่ไม่ใช่สเปร่านี่นะ
ไปเลยนะ
แม่ง
ไปเลยนะ
จบตอนที่แล้วกูทำบุญไปให้ยังไม่อีกเหรอ
แล้วรู้ไหมใครบอกกูว่าวันนี้เด็กเก็บตังค์สวย
ใครไออิด
คำถามจากคุณสายลมตั้งบัณฑิตถามว่า คนขายอะไรที่ใส่ใจคุณผู้หญิงมากที่สุด
โอเค
ตอบสิ
หาย
ขายหัวเราะ
วิกผม
เอ้า
คือมันยังไงมอเตอร์ไม่มา
ขายเครื่องสำอางสิ
อ่าผู้หญิงไงต้องเข้าใจผู้หญิงขายยกทรง
โอ้โห
ครับมากครับน้อยอะไรก็ว่าไปครับแน่น
ปั๊บปั๊บเลย
เฮ้ยต้องมีท่าด้วยสิ
ปั๊บปั๊บ
ชัดเจนตัวจริงตัวจริงไม่ก๊อปใคร
กูว่าจะวาง
แพ้
จะวางมือแล้วนะพวกมึงนี่ก็
อ่ะ
นี่เลยคนขายพริกเพราะพริกแปลว่าหาม
ไอ้ชอบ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 
เคยดูไหมเนี่ยสาระมีอยู่จริงเนี่ยพริกแปลว่าหาม
อ๋อแปลว่าหาม
หามกระเจียวอ่ะ
ชัดเจน
โอ้ข้าแต่ก่อนขอให้รายการนี้เบาลงนิดนึง
อยากรู้ว่าขายที่ไหน
ฮะ
เจียวเหรอ
พริก
อ๋อพริก
อ้าวพริกแปลว่าหาม
มันไม่มีขายหรอก
แน่นอน ไม่มี
คำตอบที่ถูกต้องของคนขายอะไรที่ใส่ใจคุณผู้หญิงมากที่สุดคือ คนขายดอกไม้เพราะ เอากี่ดอกครับใส่ถุงไหมครับ
ไม่ต้องคิดมากเอาไปเลยชอบชอบชอบ
วิงวอนต่อพระเจ้าขอให้รายการซอฟลงวันนี้
อายอาย
คิดดูเจอกันวันแรกเอากี่ดอกครับ
ใส่ถุงไหมด้วย
ไอ้บ้าเขาจะไปบอก
ผมถึงว่าเนี่ยเดินไปแถวตลาดมีป้าข้างถามว่า
กี่ดอกจะรู้
ไม่ใช่ เออไม่ไม่
หนูเอากี่
เดี๋ยวตีปากเลยเดินผ่านหน้าร้านเสื้อเออสวยๆแล้วเดินเดินเข้ามา
สรุปป้าหรือสวย
ป้าสวยๆอ่ะ เขาก็บอก
ไม่แก่แล้วเป็นป้าได้ไง
อ่ะป้าหุบปากเคี้ยวเล่นนะเขาก็บอกว่าไอ้ยี่ลืมเลย ไม่ได้จะลืมเอาใหม่เดินผ่านหน้าร้านเสื้อก็มีคนสวยเดินมาคนนึงบอกว่าเข้ามาลองไซส์ในร้านก็ได้นะคะ
นั่น
โอ้โห ไม่รู้จักกัน
ไม่รู้จักกันเลย
บอกเข้ามาลองไซส์ได้เลย
มึงก็เลยเดินแข่งเข้าร้านไปเลย
ไม่ใช่
เออมีป้าถามกูอย่างนี้เหมือนกัน
ถามว่า
เข้ามาลองไซส์ได้นะกูเข้าไปสายขวาเลยป้างสายโป้งคอขาด
หัวป้าใช่ไหม
เออคอเป๋งนี่เลย
เฮ้ยไอ้น้องมันสวยอันนี้น้องนี่ไซส์อะไรเนี่ย
ไซส์พ่อ
น้องที่ปากร้ายเหลือเกิน
ไปน้องรีบไปเลยก่อนพี่จะไฟโป้งใส่หน้า
เนี่ยแม่งดูไกลๆหน้าเหมือนตีนเลย โอ้เนี่ยปากกาเมจิกมันเขียนตาจมูกปากใช่มันเลย
คำถามจากคุณณัฐวุฒินุชกูลถามว่า ร้านขายอะไรนักเลงเยอะที่สุด
ร้านขายลูกอมเพราะจะเอากี่เม็ด
โอ้โหโหดจริงโหดจริง
ร้านขายขวดปุ๊ระเบิดทุกวัน
ร้านขายรถเมล์ อ้าวก็ต้องซื้อรถเมล์ไปให้ตีกันบนรถเมล์
อ๋อ อันนี้อันนี้ส่วนตัวในชีวิตจริงเลยนะ
เขาจะลงรถเมล์ที่เขาตีกันนี่คือนักเลงเตรียมมา
คือแต่ละแก๊งต้องมีสายของตัวเอง
รวมกันทั้งชั้นเนี้ยเช่าซื้อปอ
ตอนนี้กูสายเจ็ดเก้านะมึงหนึ่งสองสามนะจังหวะสวนกันนี่ลงมายิงเลยนะ
ร้านขายชุดชั้นใน
มึงตอบเหมือนเดิมเลยอ่ะ
ก็ถามอะไรที่ไหนนักเรียงเยอะที่สุดเนี่ย
นักเลงนักเรียงเลยเรียงชุดชั้นใน
เออเรียงเรียงเยอะๆอะไร
ร้านขายนักเลง
เฮ้ยน้องน้องขอปุ๊สอง บ้าขายนักเลง
ขายนักเลง
เดี๋ยวผมเปลี่ยนคำตอบได้ไหมร้านขายโอรส
อะไรทันสมัย
มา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  ตอบเลยตอบเลย
ผิดคำตอบที่ถูกต้องของร้านขายอะไรนักเลงเยอะที่สุดคือ ร้านขายเสื้อผ้าและรองเท้า เพราะ ลองได้นะเพ่
กูว่าคำถาม
มึงโหดอีก
โหดกว่าเยอะเลย
พี่แค่ตอบมาว่าสองสามเม็ดเนี่ยจะเข้าตะกั่วไปฝังลูกข้างใน
พี่แค่ตอบมาว่าสองสามเม็ดเนี่ยสองสามเม็ดบาท
บางร้านโหดกว่าบางร้านถามเอาเปล่า
อันนั้นน่าจะขายถุงยางมั้งเอาเปล่าเอาเปล่าเดี๋ยวนี้มึงกองเงินอะไรกันเนี่ยไอ้สองปึ้งเนี่ยกูให้มึงกูไม่ได้ให้เขา เออ
มึงก็เริ่มมันหนาเลย
ลองได้นะ
ดูดี
น่ารักจะตายชอบ
เอาเปล่า
ถามความสมัครใจกูด้วย
นี่เป็นโอกาสที่ดีแล้วที่
จะบ้าแล้ว
โอ้ย
ลองได้เลย
โอ้ไปโกนหนวดก่อนเดี๋ยว
ระเบิดเหมืองกัน
มึงทำกรรมอะไรมาวะเนี่ยเจออย่างนี้ถามเอาเปล่า
คำถามจากคุณณัชชาจันทรมงคลถามว่า อะไรเอ่ยแหลมกว่าเข็ม
ปิกาจูกาลันโกแหลมเปรี้ยเลยนะ
ถึงมันจะเล็กและแหลมคมอ่ะแต่มันก็มีแสงด้วย
มีแสงไงวันนั้นกูหิงห้อยเข้าไป
อ้าวปิกาจูปิกาจู
เขียง
แม่งแหลมแค่เสียงวะ
ประเด็นคือเฮียอะไรรู้ไหม
อะไรครับ
แม่งเอาคำตอบกูไป เดี๋ยวกูหาที่แหลมกว่ามึงเอาอะ
ดินสอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมครับ
มันเคยหักคาเหงือกพี่ปื้มเลยนะ
ผมรู้ผมรู้ผมนั่งผมนั่งใกล้กันตอนปหนึ่งเอาดินสอแคะฟันกำลังชิวกำลังชิวตกใจปั๊บดินสอแทงฟัน อ่ะ
ได้ได้แหลมกว่าเข็ม
อ๋อ
เข็มเนี่ยไม่เคยแทงได้
นี่นี่
ได้เนี่ยแทงเข็ม
เข็มใช่ไหมฮะแล้วได้ก็แทง
เฮ้ย
ดีเลยดีเลย
มันคุ้นคุ้นอันนั้นคุ้นคุ้น
เอามา
เมื่อกี้คุณตอบอะไร
เขียง
แหลมกว่าว่ะ
กินขาด
แล้วถ้าแหลมกว่าเขียมอ่ะ
มันไม่รู้จะแหลมกว่านี้ยังไงแล้ว
ผิดคำตอบที่ถูกต้องของอะไรแหลมกว่าเข็มคือ
กูแหลมกว่าอีก
ไม่
ของคุณเป็นเขียม
ชอบ
ของผมมัน
ขอชอบขอชอบ
เขีย แหลมกว่าดิ
กูไม่ชอบกูแหลมกว่าเยอะเลย
เดี๋ยวว่าแต่มึงเลยกูก็แหลมกว่าแล้ว
เออเอาดิ
แต่ผมถามว่าอะไรแหลมกว่าเข็มอ่ะ
เออ
ไม่ได้ถามว่าอะไรอะไรแหลมกว่าเข็มอ่ะ
เราโคศกดีวะ
ให้หมดเลยผมชอบที่สอง เล่นเยอะๆชอบ
อยากจะรู้มานานแล้ว
แม่งกูตอบถูกแล้วอ่ะ
แต่ผมชอบเขียมนะเพราะมัน
ไม่มีแหลมกว่านี้
อุ้ยเหี้ย เออน้องนี่พี่ซื้อของมาฝากแล้วนะ
อะไรวะ
ไม้ฟาดหน้าไง
ซื้อ
อะไรแหลมว่าเข็มหน้าเยี่ยม
แหลมมันเนี่ย
คำถามจากคุณณัฐพลลีลาคณพิพัฒน์ถามว่า โคอะไรเล็กที่สุด
โค
แค่นี้เหรอ
คิดไม่ทัน
เหมือนเหมือนคนแบบพูดกำลังพูดอยู่เออเออตายเลย
หนังจีนนะ
เออท่านอาจารย์
โคนันโคนัน
เล็กยังไง
ตอนแรกมันโตไงโดนฉีดยา
กูเห็นหัวแม่งโคตรใหญ่
โคนมอัดเม็ด
เฮ้ยเอออันนี้เล็กเว้ย
นมปกติก็นะ
ไปอัดกับเม็ด
แมวพิมพ์แมวพิมพ์
โคแคระ
คือเหี้ยอะไรวะโคแคระ
แม่งใหญ่กว่าโคนันอีก
โคแคระไงลูกวัวตัวแคระเล็กยังไงเล็กอย่างนั้นไม่โต
เนี่ยถูกโคจริงจ้วย
ไอ้นี่เล็ก
อะไร
อะไรครับ
โคลูกจริงจ้วย
เออว่ะเฮ้ยเออ เฮีย
ผิด คำตอบที่ถูกต้องของโคอะไรเล็กที่สุดคือ โคกระลันกล้วย
เฮ้ยเอาไปเลยเดี๋ยวแม่งถูกเฮ้ยไม่ต้องแล้วถูกถูก มึงให้ตัวเองด้วยของมึงเล็กจริงเอาของมึงมาด้วย
กูไม่ให้
เฮ้ยมึงต้องให้ดิของมึงเล็กจริงไอ้เหี้ย โอ้โหนั่นแหละ ถ้ามึงคิดว่าของมึงไม่เล็กมึงควักมา
มึงควักมากูจะเอาตังค์คืนให้มึง
เอาดิ
กูเห็นแก่รายการ จะติดเหรียญไปมากกว่านี้
มึงควักมากูก็เอารูปหนอนมาเซ็นเตอร์ให้มึงก็ได้
เออไม่ได้
บอกน้องก่อนเลยนะถึงจะเล็กแต่ก็มีแสง นี่แม่งมากับโปเกมอนบอลสองลูก เล็กก็เล็กดิทำไม แล้วยังไงวะ
ต้องใช้แว่นขยายป่ะเวลาฉี่อะเฮ้ยเฮีย แม่งมาทีไรก็ตกใจโอ้ยบ้าเบอร์หมดไป
มันเยอะ
We are so television. Choose smiling. Live well. คุณกำลังประสบปัญหากับการออกกำลังกายแบบเก่าอยู่ใช่หรือไม่ พอกันทีกับการออกกำลังกายแบบเดิมๆ วันนี้เราขอเสนอนวัตกรรมใหม่แห่งการออกกำลังกาย นั่นก็คือ The New VRZO Wristband หนังยางอเนกประสงค์ Wristband ใหม่กับการออกกำลังกายของคุณ Wristband VRZO จะเสริมสร้างหน้าท้อง และการออกกำลังกายของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วงล่างของคุณจะฟิตปั๋ง การมีซิกแพคที่หน้าท้องจะไม่อยู่แต่เพียงในความคิดของคุณอีกต่อไป แม้มันช่างทำให้การออกกำลังกายของผมนั้นง่ายซะเหลือเกิน น้ำยางที่ทำจากมีดเหล็กไหลนั้น จะทำให้ wristband ของคุณนั้นเหนียวและก็แข็งแกร่งทนทานทำให้คุณสามารถสร้างกล้ามเนื้อส่วนหน้าท้องได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อของแพงๆกันอีกต่อไปเลย Wristband VRZO ยังมีความอเนกประสงค์อีกหลายอย่าง คุณสามารถช่วยชีวิตผู้ป่วยจากอุบัติเหตุได้ด้วยการใช้ wristband VRZO ในการช่วยชีวิตได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว ปลอดภัยไร้กังวลอย่างแน่นอน โอ้ มันช่างแข็งแรงซะจริงๆ โอ้ เป็นยังไงกันบ้างกับนวัตกรรมใหม่แห่งอนาคตของเรา The New Wristband VRZO โอ้มันเยี่ยมจริงๆเลย เป็นยังไงบ้างล่ะจอร์จ
บ้า นี่เป็นอาวุธไงเป็นอาวุธ เป็นอาวุธ เป็นอาวุธ
ใส่ wristband แล้วราชการซูเปอร์แมน
We are so television. Choose smiling. Live well.
และนี่ก็คือคำถามจากทั้ง ห้า คำถามที่เข้าแข่งขันกันมา เราไปดูกันดีกว่าว่า ใครจะเป็นผู้ชนะได้รับเงินรางวัลไป ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ไปชมกัน
มุกฉีดสเปรย์ที่ไหนกลิ่นถึงจะหอมไปทั่วห้องของคุณวราวุฒิมณีสุวรรณได้เงินวีโซทั้งหมดศูนย์วีโซ มุกคนขายอะไรที่ใส่ใจคุณผู้หญิงมากที่สุดของคุณสายลมตั้งบัณฑิต ได้เงินวีโซทั้งหมด สองล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยวีโซ มุกร้านขายอะไรนักเลงเยอะที่สุดของคุณณัฐวุฒินุชกูล ได้เงินวีโซทั้งหมด สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยวีโซ มุกอะไรเอ่ยแหลมกว่าเข็มของคุณนัชชา จันทระมงคล ได้เงินวีโซทั้งหมดหนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นวีโซ มุกโคอะไรเล็กที่สุดของคุณณัฐพลลีลาธนาพิพัฒน์ได้เงินวีโซทั้งหมด ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันวีโซ และผู้ที่ได้เงินวีโซไปมากที่สุดได้แก่ คุณณัฐพลลีลาธนาพิพัฒน์จากคำถามโคอะไรเล็กที่สุดได้รับเงินรางวัล ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทไปเลย และยังได้รับของรางวัลจาก The New VRZO Wristband อีกด้วย นั่นก็คือ Wristband ห้า ชิ้นเอาไปใส่กันเท่ๆเลย The New VRZO Wristband สายรัดข้อมือสื่อรักเข้าไหม หายใจก็เฮ้อเธอเออเหอซื้อเลย ติดต่อสั่งซื้อจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี อาร์ โซ ดอท ที วี หรือโทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก หก สอง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ คำถามจาก สี่ ผู้เข้าแข่งขันที่ชวดเงินรางวัลภายในรายการ สามารถไปลุ้นเงินรางวัลได้อีก ห้าพัน
พันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช ห้าห้า ที วี โชว์ โดยการให้ทุกท่านสามารถร่วมโหวตให้กับคำถามที่คุณถูกใจ ซึ่งทางรายการจะนำคำถามที่เข้ารอบทั้ง ห้า คำถามมาเปิดรับโหวตกันต่ออีก ห้า วัน คำถามของใครที่ได้คะแนนโหวตมากที่สุด เจ้าของคำถามจะได้รับเงินรางวัลไปอีก ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท และสำหรับผู้ที่ร่วมโหวตให้คำถามที่ชนะ ทางรายการจะสุ่มผู้โชคดีขึ้นมาทั้งหมด ห้า ท่าน แต่ละท่านจะได้รับเงินรางวัลไปอีกคนละ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท เข้าไปร่วมโหวตคำถามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช ห้าห้าห้า ที วี โชว์ กันได้เลย
เย้ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับว่ารายการของเราเนี่ยสนับสนุนให้คุณมีความสุขและสนุกกับทุกๆอย่างได้ครับ ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะรู้สึกว่าเราไม่สนุกไม่ตลกหรือว่าไม่อะไรก็ตามแต่เนี่ย แต่ถ้าคนเราที่จะมีความสุขและมองโลกในแง่ดี คุณก็สามารถที่จะมีความสุขได้ครับ ร่วมสนุกและส่งไอเดียตลกสุดสร้างสรรค์ของคุณมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช ที วี โชว์ ติดตามดูตอนใหม่ๆหรือย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช VRZOchannel ติดต่อและเลือกชมสินค้าจาก VRZO ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี อาร์ โซ ดอท ที วี เอาละครับในตอนต่อไปไอเดียตลกสุดสร้างสรรค์ของใครจะเป็นผู้ชนะได้รับเงินรางวัลไป ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ ก็โปรดติดตามได้กับตอนต่อไปของรายการ ห้าห้าห้า วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เอามา
อ้าวเดี๋ยวนี้ตอบเลยค่ะว่าทำไมหน้าพี่อนันดาเอเวอริงแฮมถึงสกปรก
เอามาหยุดด้วยเว้ยเอา
เพราะว่ามีไฝเสน่ห์
เอามาเร็ว
ตอบ
เพราะว่ามีไฝเสน่ห์
ผิด
เขามีไฝบนหน้าเอา
ผิด
ไอสัตว์แม่งลอกกูหมดเลย
ตกใจ ทำไมก็เขามีไฝอ่ะ
หน้าอนันดา
เอาขาดเลย
หน้าอนันดาเอเวอริงแฮมสกปรกเพราะมีขี้แมลงวัน
เว้ยเกือบถูก
ยังไงมันก็ถูก
ไม่พ้นหรอกมันก็ไม่พ้นจุดดำๆบนหน้าหรอก
คำตอบที่ถูกต้องของร้านอะไรขายนักเลงเฮ้ย
เฮ้ยกูตอบถูก
ถูกเว้ย
โคอะไรเล็กที่
ไอ้เล็กๆใหญ่ๆที่เนี่ยมันเข้ามา